คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาคนไทยทุกคนมาทำความรู้จักรถไฟญี่ปุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม ถูกปรับปรุงอีกครั้งด้วยฝีมือคนรถไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทดสอบให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลยครับหลังจากช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือ รฟท.ได้รับมอบรถไฟดีเซลราง รุ่น KIHA หนึ่งแปดสาม มาจากบริษัทรถไฟฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น จำนวน สิบเจ็ด คัน โดยรถไฟรุ่นนี้เคยผ่านการให้บริการทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทาง รฟท.ได้ตรวจสอบพบว่าขบวนรถมีตัวถัง เครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน และตู้โดยสารอยู่ในสภาพดีครับ สามารถนำมาใช้งานได้ จึงคาดว่ายังมีอายุการใช้งานต่อไปได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี ประเทศญี่ปุ่นจึงมอบรถดีเซลรางนี้มาให้กับประเทศไทยได้ใช้ฟรี โดย รฟท.รับผิดชอบค่าขนส่งมาที่ประเทศไทยประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทครับณ โรงงานมักกะสัน บรรดาพนักงานฝ่ายการช่างกล การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เริ่มภารกิจสำคัญ ชุบชีวิต รถดีเซลราง KIHA หนึ่งแปดสาม ที่ได้รับมอบ และจะนำออกมาทดลองให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการนำร่องให้บริการในรูปแบบขบวนรถไฟท่องเที่ยว และวิ่งให้บริการในระยะสั้นสำหรับแผนการปรับปรุง จะปรับปรุงครั้งละ สี่ คัน จนครบ สี่ ชุด และมีรถสำรองไว้ หนึ่ง คัน จากนั้นก็สู่กระบวนการซ่อมบำรุง เช่น ความกว้างของล้อที่เดิมฐานจะกว้าง หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ตามมาตรฐานรางของประเทศญี่ปุ่น ก็ปรับให้ได้ตามมาตรฐานของประเทศไทยที่ หนึ่ง เมตร ขั้นต่อมาคือการดัดแปลงตัวแคร่ โบกี้ ซึ่งเป็นส่วนฐานของรถไฟ ตรวจสอบระยะห้ามล้อ ระบบเกียร์ ระบบไฟ ระบบเครื่องปรับอากาศ เปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลว เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐาน พร้อมสำหรับการใช้งานครับรถไฟดีเซลราง KIHA หนึ่งแปดสาม ยังคงอัตลักษณ์ดั้งเดิมของความเป็นญี่ปุ่น เช่น ตัวหนังสือระบุที่นั่ง แต่จะมีข้อความภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยไว้ โดยเฉพาะในห้องน้ำ ซึ่งเป็นระบบปิดเหมือนรถไฟรุ่นใหม่ หนึ่งร้อยสิบห้า คัน อุตราวิถี อีสานมัคคา อีสานวัตนา ทักษิณารัฐ หรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ในส่วนของห้องขับ หรือส่วนควบคุมรถ ก็เพิ่มเติมภาษาอังกฤษเข้าไป เพื่อให้ช่างที่ดูแลรถทำงานง่ายขึ้น นอกจากนี้ภายในขบวนรถยังมีป้ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่น่าสนใจในเส้นทางรถไฟ เช่น หัวหิน ทางรถไฟสายมรณะ พระนครศรีอยุธยา รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร เป็นภาษาญี่ปุ่น เพื่อให้ข้อมูลส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นการคงกลิ่นอายความเป็นประเทศญี่ปุ่นภายในขบวนไว้ด้วย ในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่มีโอกาสเข้ามาใช้บริการ ได้รับทราบข้อมูลด้านการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่ทางการรถไฟส่งเสริมและสามารถเผยแพร่ข้อมูลบอกต่อกันในบรรดานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นให้มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้น สำหรับระยะแรก การรถไฟตั้งเป้าหมายว่าจะนำรถดีเซลราง KIHA หนึ่งแปดสาม นี้มารับส่งผู้โดยสารในระยะทางใกล้ๆ หรือทำเป็นรถท่องเที่ยว พอเข้าสู่ระยะที่สอง ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่น เครื่องยนต์ เพลาล้อ เครื่องถ่ายทอดกำลัง เครื่องยนต์ปั่นไฟ เปลี่ยนเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ซึ่งการปรับปรุงส่วนนี้สามารถทำให้รถวิ่งได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จ การรถไฟจะนำรถดีเซลราง KIHA หนึ่งแปดสาม ทั้งหมดมาให้บริการเป็นขบวนรถท่องเที่ยว รวมทั้งเปิดให้ประชาชน หน่วยงาน หรือผู้สนใจสามารถเช่าเหมาขบวนรถในรูปแบบรถไฟเช่าเหมาลำอีกด้วยครับผม ซึ่ง KIHA จำนวน สาม คัน ได้แก่ KIHA หนึ่งแปดสาม หมายเลข สองหนึ่งเก้า KIHA หนึ่งแปดสาม หมายเลข สองศูนย์แปด และ KIHA หนึ่งแปดสอง หมายเลข สองเก้า ก็จะไปออกให้บริการปลายเดือนกันยายนนี้ครับ ส่วนว่าจะวิ่งเส้นทางไหนบ้าง และจะเปิดให้จองตั๋วได้เมื่อไหร่ ทางช่องจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Skye Go Around ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ